ดีครับพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านนะ FC ที่อยู่ด้วยกันนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ สวัสดีครับบรรยากาศกันนะครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่กันด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ยางนะครับเต็มกระปุกเลยนะครับ FC นี่นะครับผม นี่บรรยากาศกันนะครับ FC นี่นะครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านนะครับคนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยคนที่มัน แต่คลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม สุดกดไลค์กดแชร์กดใครกดกระดิ่งกันด้วยครับผมจะช่องโจ้สายลุยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี FC ทั้งบ้านนะและทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกัน ครับบรรยากาศกันนะครับ นี่ บรรยากาศกันนะครับผม FC ทางบ้านนะและทุกคนนะครับที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยคนที่มาติดตามคลิปนี้มา ต้นยางต้นยาง FC นี่ บรรยากาศกันนะครับผม สวนปาล์มนะครับ FC นี่นะครับ สวนปาล์มสวนปาล์มนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับคนที่ไป ตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับบรรยากาศนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านกันด้วยนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนี่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
โอ้สายไปเลย
บรรยากาศกันนะครับ FC น่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ มาติดตามคลิปนี้ ติดตามคลิปนี้ก็มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ มาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ